ทยกำลังจะตั้งรัฐบาลนะต่อไปก็จะเป็นคิวของเสียหนูบิ๊กบอมและก็พลเอกประยุทธ์แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลทำแม่นยำในยุทธศาสตร์กินยันฟันธงประเทศก็จะก้าวสู่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขและประเทศจะก้าวสู่แดนซิวิไลในรอบนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของดวงเมืองฮะมีคนวิเคราะห์มีคนทำนายดวงเมืองนักวิเคราะห์โหราศาสตร์ทำลายดวงเมืองกันมากมายหมอพงหมอผีมาหมดนะฮะไปถามพยมพบงยมพาลน,นู่นนะเดี๋ยวไปดูไปเชิงปรากฏการณ์กันก่นนอนะว่าคราวนี้หมอดูหมอผีเขาทำนายดวงเมืองว่าอย่างไร ท่านสองคครับวันนี้กรณีที่ม,มีการเสนอเพื่อยื่นแก้ไขกฎหมาย272วันนี้สุดท้ายทางด้านของอาจารย์วนอก็สั่งเลื่อนการประชุมไปเนี่ยโดยส่วนตัวมองการประชุมในวันนี้กับกฎหมายมาตรานี้ยังไงบ้างครับท่านครับคือเท่าที่ฟังจากเสียงจากสะสะและสะวส่วนใหญ่เห็นว่าเรื่องนี้ควรจะพิจารณาหลังจากที่มีการโหวตนายกหรือมีรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะแน่นอนว่าในวาระแรกเนี่ยอาจจะโหวตได้ แต่วาระที่สามเนี่ยที่จะโหวตให้เรื่องนี้มันสำเร็จเสร็จไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบจากฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้านและจากฝ่ายที่เป็นสอวอขณะน,นี้มันยังไม่รู้เลยว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นองค์ประกอบในเรื่องนี้มันควรจะชัดเจนเสียก่อนเมื่อชัดเจนแล้วเรื่องนี้ก็เสนอมานะครับ เพราะนั้นไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรเลยประกอบกับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเห็นว่าเรื่องนี้มันจะเร่งหรือไม่เร่งจะรีบทำหรือไม่รีบทำเนี่ยมันแทบจะมีผลเท่ากันเพราะสะวเนี่ยก็<อ>จะหมดวาระในเวลาอีก8 9เเดือนเท่านั้นเองครับข,<อ>ของคุณพิธาเนี่ยพูดตรงๆว่าน่าจะเป็นฉนวนของทุกอย่าง แล้วดวงของคุณพิธาเขาล่ะคะตอนนี้เดีนว่ากราฟชีวิตเขาน่าจะพุ่งเพราะเขาได้รับการสนับสนุนแรงเชียร์จากผู้คนเป็นสิบกว่าล้านอย่างเนี้เขาทำไมคนเราคนรักตั้งเยอะดวงยังไม่ดีหรือเจ้าคะจริงๆมันไม่ใช่ของคุณพิธาไม่ได้อยู่ในเคสของคำว่าดวงนะหนูว่าน่าจะอยู่ในเคสของคำว่าอยู่ในกดกดหมูกดหมู่กดหมู่ มันมันไม่มันไม่ปกติอะค่ะมันไม่ได้เหมือนกับพื้นดวงเพราะพื้นดวงเนี่ยคือตอนนู้นหนูก็เคยพูดไว้ที่มีคนเอาคลิปมาลงที่อบอกว่าเออคุณานาหน้าข่าวหน้ากินอ่ะโอเคใช่หนึ่งดอกแต่คือหลังจากนั้นเนี่ยพอมานั่งมานั่งดูตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าเคยพูดอะไรไว้แล้วที่ท่านยมพูดอะไรไว้ก็คือแบบว่ามันมีพัทต่อมันไม่ได้จบแค่คุณพิธาคนเดียว มันมีพัตต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคุณพิธาเนี่ยถึงแม้ว่าจะพุ่งแล้วก็ได้รับคําว่าเป็นนายกนะคะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกใหม่ที่แบบเป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะซึ่งจริงๆในประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายเราก็ยังไม่ได้มีการยอมรับและประกาศยอย่างเป็นทางการเรื่นถามหน่อยสิคะถ้าเป็นอย่างนี้ดวงคุณพิทาก็ พระศุขเข้าพระเสาแทกค่ะความแม่นอนยังไม่ได้เี่นต้องเรียนถามค่ะแล้วคุณเศรษฐากับคุณอุ้งอิงละ่ะคะจะมีวี่แววไหมคะถ้าเกิดคุณพิธามีอันเป็นไปอะค่ะอะก็จริงๆคุณเศรฐาคือเฉลยเลยนะคุณนาหน้าปลุของหนูนี่แหละที่เคยพูดมาตั้งนาา นานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่จะทราบว่าท่านลงตรงนี้ก่อนที่ท่านจะเปิดตัวคุณนาน้าปูะใช่ค่ะหนูใช้คำนี้มาซึ่งออกมาปุ๊บก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบเออค่อนข้างจะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณนาน้าข่าวล่ะค่ะคุณนาน้าข่าวตอนนี้หน้ามองหน้ามองอยู่หน้ามองอะเอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อ นะสววันชัยนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นหมอดูงตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะก็ปรากฏว่าทํานายดวงเมือง17ตุลาคมเวลา6น22นาทีลาหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นวินาศกับดวงเมืองได้รัฐบาลใหม่ยุคศีวิไลนะฮะแต่กว่าจะตั้งได้เจอเรื่องวุ่นๆประมาณปลายสิงหาจะมีอำนาจเต็มประมาณปลายปีกันยายนปลายเดือนกันยายน นครับัญชัยสอนสิริซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าราหูย้ายสลายขั้วอำนาจนะครับสถานก,การณ์ตอนนี้ดูเหมือนดวงเมืองจะ,ะกันบ้างดีกว่านะตามหูราศาสตร์ท่านว่าอังคาร17ตรุลาคม2,566เวลา6กนกา2นาทีราหูย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเป็นวินาศกับดวงเมืองทำให้ดวงเมืองหลุดพ้นจาก ดาบประเคาะทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุคศีวิไลและดวงอาทิตย์อยู่ราศีกันเป็นอริกับดวงเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจที่คาดไม่ถึงขณะนี้ราหูทับดวงเมืองอยู่จึงทำให้สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทางนักก็ว่าใช่นะครับอาจจะไม่ใช่ที่ว่าไม่ใช่อาจจะใช่นะและเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงทั้งนั้น แม้แต่ก้าวไกลที่เห็นว่าแน่ๆนะครับยังไม่แน่อาจารย์วันนอที่คาดไม่ถึงนะฮะก็เป็นเรื่องลึกลับลวงพลางของอำนาจบุคคลนะครับสถานการณ์มันพลิกผันได้ตลอดเวลาแม้เศรษฐาที่ทำท่าว่าจะใช่ก็อาจจะไม่ใช่พักการเมืองที่ร่วมกันเป็นมัดนะฮะ ก็มีอันพัดพรากจากกันพักที่อยู่คนละขั้วก็อาจจะเป็นขั้วเดียวกันมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนใกล้ที่ลาหูจะย้ายนี้มันแสดงฤทธิ์เดชมีความอาเพศของอำนาจนะก็อย่างที่เราเห็นตลอดระยะเวลา2-3เดือนที่ผ่านมายิ่งใกล้เดือนตุลาคมจะเกิดการพลิกผัน สะเทือนเลื่อนลั่นสลายขั้วสลายสีอย่างทะลุทะลวงนะครับกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ก็ประมาณเดือนสิงหาคมและมีอำนาจเต็มประมาณปลายเดือนกันยายนระหว่างทางนั้นก็ด้วยอิทธิพลของราหูทั้งในสภานอกสภาก็อาจจะมีความรุนแรงประท้วงหรือเกิดการประทะกันของดวงดาวที่เป็นอริต่อกันทำให้บ้านเมืองไม่สงบสุขอยู่บ้างจนกระทั่งเดือนตุลาคม มีทั้งหนักทั้งเบาขยา่าอํานาจอิทธิพลของราหูที่กําลังเคลื่อนย้ายนะครับรัฐบาลใหม่ตั้งหลักให้มั่นคงนะครับอยู่ในทํานองของธรรมพักร่วมต้องเข้มแข็งเป็นหนึ่งภายใต้ดวงอาทิตย์จากนั้น17ตุลาคมปี2566บ้านเมืองก็จะหลุดพ้นจากดาบพระเคราะนะครับท้งปวงสงบร่มเย็นเข้าสู่ความเป็นสีวิไล ทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมจะเดินไปด้วยกันดีรัฐบาลใหม่อำนาจใหม่นำชัยให้ประชาชนนะฮะราหูสิ้นฤทธิ์สิ้นเดชประเทศจเจริญรุ่งเรืองต้องอสวดนบกระเคราะเป็นมิ่งขวัญให้กับประเทศชาติวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันจะทำพิธีสำคัญวันนั้นรัฐบาลใหม่รัฐมนตรีใหม่นะครับอย่าลืมมาร่วมพิธีมงคลน,นี้นะครับ ถ้าิีคร์ตามที่อาจารย์วันชัยบอกนะครับก็สรุปคือหลังวันที่17จะเกิดความมั่นคงเดือนสิงหานะก็จะเริ่มจัดตั้งรัฐบาลได้เดือนกันยานะก็จะมีรัฐบาลใหม่นะประเทศก็จะเดินหน้าก้าวไปได้ในระหว่างนี้สิ่งที่คิดว่ามันจะเป็นไปได้จะเป็นไปได้เกิดขึ้นแน่นอนกับพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปมาก็ยกตัวอย่างอย่างวันมูฮัมหมัดนมาธาจูจูก็ได้เป็นประธานรัฐสภาเฉยเลย นะครับนั่นะค,คือสิ่งที่อาจารย์วันชัยนำเสนอในขณะที่หมอดูนะฮะต่างๆนะฮะแม่หมอนะฮะก็มีการประเมินว่าประเทศนี้นะไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะดวงเมืองหรือดวงพระมหากษัตริย์ได้ใครมาทำลายทำร้ายนะก็จะมีอันเป็นไปหมอผีอย่างหมอปลายเนี่ยนะฮะก็ทำนายเหมือนกัน บอกว่านายยกัฐมตรีจะเป็นคนสีเทาเป็นคนโน่นนี่นั่นก้าวนี้ก็มาแปลกๆไม่รู้ชำนายรู้กี่ร้อยรอบไม่เคยถูกสักรอบแต่ก็มีคนไปสัมภาษณ์อยู่นะมันก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นมีเชิงงานสังเคราะห์แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันตรงไหนแต่กตางคนที่ว่าดวงเมืองเนี่ยจะมีการ ในระหว่างนี้มันจะเป็นยังไงจะได้จะได้แล้วไม่ได้จะได้จะได้ไม่ได้ซึ่งผมเพียนมันตลอดมันก็จะเป็นอย่างนันซึ่งบางเอิญผมอาจจะฟลุกก็ได้นะครับอาจารย์บรรชัยพูดถึงวันหุโมูัมัดนมานะครับซึ่งเป็นประธานรัฐสภานะจู่ๆก็ได้เป็นประธานรัฐสภาขึ้นมาแต่ผมก็กลับมองตรงข้างมันนเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่ภาคใต้นะ เดี๋ยวมันอาจจะกลับตลบัดก็ได้นะซึ่งเราก็คอยดูกันแล้วกันนะในปลายยกอย่าไปดูแค่ตามองเห็นระยะสั้นนะครับส่วนที่อาจารย์วัญชัยประเมินว่าในเดือนตุลาคมนะจะเริ่มมีการจัดตั้งรัฐบาลได้เขาไปฮะในเดือนสิงหาคมจะตั้งรัฐบาลได้แล้วก็จะมีรัฐบาลใหม่ในเดือนกันยายนแตผมก็ดูดวงเป็นนะผมว่ายังตั้งไม่ได้นะครับนะส่วาอาจารย์วัญชัยบอกว่าต้องวันที่17ตุลาคมไปต้นไป เอผมก็ดูดวงเป็นนะผมว่ายังไม่ได้ <c oughs> ก็ยังไม่ได้เช่นกันต้องหลังนู่นฮะ1ิบแปดสิบเ2้ายี่สงยีหลัง24หลังยีตุลาคมเราจึงจะเห็นเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวจะเห็นที่มาที่ไปนะครับกว่าจะมีรัฐบาลใหม่หนั่นนะเดือนพฤศจิกายนนะก็คงประมาณนั้นก็ก่อนปีใหม่ถามว่า ก็เห็นตรงกับอาจารย์วันชัยนะมันจะเป็นแดนสิวิไลไหมแดนสิวิไลมาแน่มามากกว่าเดิมไอ้ที่ว่าไม่สามารถีไม่สามารถีแยกกันขั้วซ้ายขวามันจะกลับมารวมกันนะสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนมีความคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นกับนี้ความขัดแย้งมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะกลับมารวมกันโดยที่ทุกคนงงๆนะสิ่งเหล่านี้ที่ผมเรียนคืออนาคตนะจริงหรือเปล่าก็มาดูกัน แต่สิ่งที่เห็นวันนี้ส้มแดงที่เคยรักกันปานจะแหกตูดดมตอนนี้ฟัดกันเต็มรูปแบบนะ,ะด่ากันเองเผานะโจมตีกันนะ,ะไม่พอไปแย่งกันกลางสภาเพื่อที่จะให้ฝ่ายตัวเองกลับมามีอำนาจเป็นผู้ตั้งรัฐบาลอีกครั้งโดยไม่สนมารอยยาตทางการเมืองสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแต่เพื่อไทย กำลังจะตั้งรัฐบาลนะต่อไปก็จะเป็นคิวของเสียหนูบิ๊กบอมและก็พลเอกประยุทธ์แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลทำแม่นยำในยุทธศาสตร์ยินยันฟันธงประเทศก็จะก้าวสู่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขและประเทศจะก้าวสู่แดนสิวิไลในรอบนี้อย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อกับคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอร์ศักดิ์จจนกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจ้าอยู่วัมหาวชิราลงกรบดินทระเทพยาวรางคูสืบจากรีวงยืนยงมั่นคงภัยบุญชาวไทยเธอทูลราชันมิ่งขวัญชาไทยพระเจ้าอยู่ มหาวาชิราลงกรณโกดินทระเทพยักวรางกูพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกาุุนาเกืือกูนตามรอยบาทพระราชบิดาอาจองทรงนำชาติอย่างอาจทานพระปิชาชาญการดินปพ าชโรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาส่งเครอบและพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทยพระเจ้าอยู่หัวมหาวาชิราลงกรณ์อดินพระเทพยาวราชกุณ แห่งแห่งวชิราสองฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเพื่อทูนขคพระองค์ทรงพระเจริญ โชาโรงพยาบาลโรงเรียนคุนการศึกษาส่งเคราะห์และพัฒนาการาเกษตรทั่วเขตแดนไทยพระเจา้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยาวรางคู วราชิราส่องฟ้าให้ลูกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ we